โอเคค่ะ คลิปนี้ก่อนที่จะไปดูการสปอยโซโล่ของน้องลิซ่านะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปความเป็นมาเป็นไป ความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่ากันหน่อยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเอาอันแรกก่อนเลยค่ะ Top สิบ Beauty Brand ประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ปรากฏว่าแบรนด์ MAC Cosmetics ยังคงครองแชมป์ต่อเนื่องตั้งแต่มีนาคมนะคะ มีการเผยถึงยอด เอ็ม ไอ วี ซึ่งเป็นตัวชี้วัดมูลค่าการตอบรับจากสื่อเนี่ยสูงถึง สี่สิบสี่จุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ สูงเป็นอันดับหนึ่งเลยเอางี้ดีกว่าแน่นอนว่าคนสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ Global Brand Ambassador ซึ่งก็คือน้องลิซ่าของพวกเรานั่นเองค่ะ ที่ได้พาแบรนด์จับมือร่วมกันปังต่อเนื่องมาขนาดนี้ ก็เลยไม่แปลกใจนะคะที่แบรนด์ต่างๆอยากดึงตัวน้องไปร่วมงานด้วย ส่วนแบรนด์ที่จ้างน้องอยู่ก็ทั้งรักทั้งหลงละกัน ไม่ว่าจะเป็น MAC Cosmetics Bulgari หรือว่า Celine นะคะ เอาเป็นว่าไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะว่าแบรนด์ดันน้องให้ถ่ายนิตยสารลงแบบรัวๆมากแค่ไหน ทีนี้มาดูกันที่คลิปเต้น LILIFILM สาม ค่ะ LISA Dance Performance กับมีมขาที่กลายเป็นไวรัลสุดเซ็กซี่คลิปนี้นะ เมื่อวานนี้ค่ะ คลิปเต้นวิดีโอนี้ก็มียอดวิวทะลุ เจ็ดสิบ ล้านวิวแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ในขณะเดียวกัน LILIFILM The Movie ค่ะ แม้ผ่านมาแค่ ห้า เดือนเท่านั้น แต่ว่ายอดวิวตอนนี้เนี่ยก็เกิน หกสิบเจ็ด ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ใครว่างๆ รอโซโล่ของน้องลิซ่าอยู่ก็อย่าลืมไปช่วยกัน stream นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องลิซ่ากันเยอะๆด้วยนะคะ มาต่อกันที่การสปอยโซโล่เดี่ยวของน้องลิซ่าจากคุณ Andrew ค่ะ ที่ล่าสุดได้มาสปอยโพสต์ลงทาง ไอ จี ของตัวเองด้วยนะ โดยได้บอกออกมาประมาณว่า The Unveil of the Hip Hop Slayer Queen Coming Soon หรือว่าแปลได้ประมาณว่าการเปิดตัวราชินีฮิปฮอปในเร็วๆนี้ ซึ่งจากโพสต์เนี่ยเป็นภาพของน้องลิซ่า ซึ่งแต่งตัวในสไตล์ฮิปฮอปนะคะ พร้อมบอกอีกด้วยว่านี่คือ Legends of Hip Hop Music หรือว่าคือตำนานของสไตล์เพลงฮิปฮอปเลย ซึ่งแน่นอนว่าในโซโล่น้องลิซ่าต้องมีเพลงสไตล์ฮิปฮอปแน่ๆอยู่แล้วหนึ่งเพลงอย่างแน่นอน เพราะว่าคุณ Andrew สปอยหนักมาขนาดนี้นะคะ แต่ถ้าถามแอดมินอะคือแอดมินชอบนะ แล้วก็บอกเลยว่าโคตรตื่นเต้น เพราะว่าส่วนตัวแอดเนี่ย แอดชอบเพลงสไตล์ฮิปฮอปอยู่แล้ว ก็เลยแบบ เฮ้ย คาดหวังอะคาดหวังที่จะได้เห็นน้องแรปแบบรัวๆ พร้อมโชว์สเต็ปแดนในแนวเพลงแบบนี้นะคะ ก็เป็นว่าอยากฟังแล้วค่ะทุกคน แต่ไงก็อดใจรอกันหน่อยนะคะ สิงหาคมนี้ค่ะมาแน่นอนแล้ว ตอนนี้รอแค่ประกาศวันปล่อยโซโล่ออกมาเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคืนนี้ฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ